เปิดภาพครอบครัวจารุจินดา พร้อมหน้าสองลูกสะใภ้ เรียกได้ว่าเป็นคุณย่าที่เห่อหลานที่สุดเลยก็ว่าได้สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่ ดวงดาวจารุจินดา เพราะหลังจากที่หลานสาวคนเก่งน้องมียา ลูกสาวสุดน่ารักน่าชังของหนุ่มเติ้ลตะวัน ลืมตาดูโลก ก็มีคุณย่าคอยช่วยเลี้ยงตัวติดกันไปไหนไปกันด้วยกันตลอด ล่าสุดย่าดวงดาวได้เผยภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าตระกูลจารุจินดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ผู้เป็นที่รัก งานนี้ลูกชายลูกสะใภ้และหลานสาวสุดที่รักก็มาร่วมกันฉลองแบบเรียบง่าย โดยย่าดวงดาวเผยว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันตอนเย็น ดีใจที่ปีนี้ครอบครัวเราได้มาเจอกันได้ มาทานข้าวพูดคุย เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆ สุขสันต์วันเกิดปู่จ๋าของคุณมีย่า ขอให้มีความสุขมากๆ แข็งแรงและปลอดภัยค่ะ การ์ดที่หลานสาวสุดที่รักเขียนให้ปู่จ๋าบันทึกเก็บไว้เป็นความทรงจำเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณปู่ 26 สิงหาคม 2564 เขียนตอนมีย่ามีอายุ 3 ปี 9 เดือนกับอีก 4 วัน เป็นภาพปู่จ๋าจูงมือมีย่า ส่วนย่าจับมืออีกข้าง และมีหมาเบนโตะอยู่ในท้องย่า เพราะเบนโตะเป็นลูกย่า